โห โห Krixi มันแรงจังอ่ะเฮ้ย
โดนคิซี่โฟก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god
คิซี่ตัวโกง
ชื่อ Krixi ทุกคนเห็นไหมว่าอันดับ5เป็นใคร ก็จริงก็ไม่ได้อยากจะขี้โมเยอะนะก็แบบว่าตั้งแต่เล่น rank ไทยมันยังไม่แพ้เลยสักเกมอ่ะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู rank นะครับว่า rank อันดับ5เขาเล่นกันตึงแค่ไหนนะแล้วก็กว่าจะได้ดาวมาเนี่ยมันลำบากแค่ไหนนะครับผมก็ไปดูกันเลย กว่าจะเจอห้องเนี่ยก็ใช้เวลาอย่างน้อย 3-4 วันนะฮะแต่วันนี้โชคดีไง5 ทีเจอเนาะ บอกเลยว่าชีวิตนี้จะไม่ตาย เอ้ยโอ้โห
โอ้ยหนีไม่ไหว
เฮ้ยแรงยังอ่ะ
โหโอ้โห
โอ้ที Kimsensei
โห
โดนปั่นตาย
โอ้ไม่
ได้เคหนึ่งก็ยังดี มีฮิวยังพี่ชายสวย
พีแล้วพีแล้วพีแล้ว
พี่ก็แรงกว่าว่ะพี่ ไม่ไหวไม่ไหว
ใจเย็น อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มันเวทเหรอ
มีปะ ขอฮิวหน่อย เฮ้ยตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย ตายนะเนี่ยมาผมมีแทง โอ้โห
โดนนกกระจิกนกกระจอกเฮ้ยเฮีย
ปั่นสามแล้วครึ่งหลอดเลยเหรอวะ
เอ้ยไม่ไหวกับคิซี่อ่ะเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวน้องมีหน้ามันทรงพลังเกินไปว่ะต้นเกมหู Krixi มันแรงจังอ่ะ
โดนคิซี่โฟก
โอ้มีหน้า
โอ้ shit
อุ้ย
โอ้ shit
มาอยู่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 
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยตายนะเนี่ยตายนะ
เฮ้ยอันตีสีอันตีสีอันตีสี
ดึงดึงดึงแทง
โอ้ยตายกูตาย
สวยเพื่อน เอ้า
กูตายเลย
ตายได้ไงอ่ะ
ตายเลย โดนคิซี่โฟกทีนึงแล้วกูไอ้นี่เลยแล้วมีหน้าปั่น
แรงจัด โอ้
ไอ้คิมแม่งเล่นวันเดอร์พอกับก้า
ย
ฮิวได้ฮิวได้
ลองพอกำกา
ไอ้คิมพอกับก้า
ต้องตัวผมต้องรอเลทหน่อยเหรอ แบบว่าขอแบบมีสเปียร์ สเปียร์โอมีเงี้ย โอ้โห เย็ดเป็ดไม่ไหวแล้วนะ เฮีย
โดนมีหน้าเข้าไป
โดนพี่มีหน้าว่ะ
โหญาติเยอะจริงๆแถวนี้
โห
โอ้โห อ๋อมังกรอยู่บน
มันจะเข้ามาแล้ว
มีจบบนมั้ง
มีหน้าเล่นแบบว่ากวนส้นตีนจัดเลยวะ รอจะมาปั่นอย่างเดียวเลยเฮ้ยเราตีซ้ายได้เนี่ยตัวเดียว
เอ้ยเราต้อง
โห
มอนตาย
ไอ้วันพีแรกสวยเอ้ยมาอยู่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 มีแข่งป่ะมีแข่งป่ะ
โอ้ตัวบัสไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเฮ้ยได้เลยครับผมหลบ
เฮ้ยมันไม่เหลืออะไรแล้วมอนมันไม่เหลืออะไรแล้ว
เฮ้ยมันไม่ไหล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  ไม่ไหล
เรียบร้อยตายตาย
ไขมันไขมัน
ได้ปะเนี่ยได้อยู่แหละ
ไขมันเฮ้ยกระสุนตายหมดเลย
ตัวฟรีแล้วสวย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god
อีซี่ตัวโกง
ชื่อ Krixi เนี่ย Krixi โกงจัดเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้คลิปมันไล่ก็รวยละ
Yes
ตอนนี้เงินโหลอยู่
อืม
Wait me
ข้างใน
อุ้ย เล่นป่ะพี่มัน
กำลังไปนะ9 วิ
แน่ๆนะ
เล่นตรงกลางไม่ได้นะผมว่าแต่ว่าเอ้ยได้อยู่ตูเลน
เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
อุ้ย แบบเตือง
เหี้ย ชิว
แบกเตือง
อยากโป๊กมันว่ะเฮีย มันน่าจะไปบนแล้วมั้งเนี่ย
เข้าภูมิยากกันว่า ได้อยู่ <coughs> ไฮเตะ น่าสวยอยู่
5 ทีพอดีด้วยแตกแล้วเฮีย
แตกเลยเอ้ยเอ้ยกันเอ้ยกันได้อยู่ท้ายให้เพื่อนรอให้เพื่อนรอ
เอ้ยยัง เฮ้ยกูปิดป้อมกูปิดป้อม
สวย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  มาป่ะเพื่อน
มาอยู่เว้ย
เฮ้ยพี่ทอนโดนนะเว้ย
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอ้ย
เนี่ย มาดูนี่มาดูนี่
เอาเดี๋ยว
ไม่
รออยู่
นี่คือกลางนะเว้ยกูอะจะไปเติม
ไหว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ซื้อไปเติมซื้อไปเติมมาอยู่มาอยู่
เกี่ยวไม่โดนนะได้อยู่
มาอยู่เพื่อนมาอยู่บ้านมาตีก่อนมาตีก่อน
ค่อยๆค่อยๆตาละมีนะ มีคีปปะเหลือคีปตัวหนึ่งอ่ะ
ถ้าโดนยกนี่คือแง่งเลยพิตี้ยกทีไปไหวเลย
เฮ้ยผมอยากเข้าไปเล่นวะ ไม่มี
ซึ่งหลอดแล้วน้อง
ไม่ได้ผมต้อง เฮ้ย ต้นเกมถือว่าเด็ดอยู่นะวันเดอร์ โดน Krixi ยับเลย มาพี่ทอนมีแข็ง <coughs> ทำไมช่วงนี้เล่นวันเดอร์หล่อนๆวะ
เฮ้ย
เองมาเล่นบันเดอร์พอกำก้า
ลองพอกำกล้า
เฮ้ยเฮ้ย
เคลียร์กลางเข้าไป
มีหน้านี่
เฮียแรงไปจริง
โป๊กที่ดุ้งอ่ะ
มันดูมันของมาเลยของมันแค่นั้นยังไง
คิกซี่
บ้าบอ
ของอย่างจนทำไมมึงพกได้
โป๊กทีกูจะสิ้นลมหายใจ
เงินดอโดนยกทีนี่แจกอะ
เฮ้ยกูได้
เนอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
อันติไว้กูอันติไว้อันติอยู่อันติอยู่
ค้ำไม่อยู่เนาะค้ำไม่อยู่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอามีน่ากัน สวยสวยใจเย็นใจเย็น น่าจะมีพี่ทอนพี่ทอนมีแข่งนะ พี่มอน พี่คิกซี่ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวน้อง
โดดเข้าไป2-1ได้หนึ่งอันเตีย
ไปอยู่ไปอยู่มันสามแตกนะระวังด้วย
เอาบัตรดีเอาบัตรดี
นึกไม่เอา Krixi สวยเพื่อน
ตัวโดนบัตรไหลอยู่ ต้องเก็บตัวสำคัญก่อนนะ
โอเค
Krixi มันจะโปรฟิ
วิ่งเลยวิ่งไว
สวยสวย
พี่มีหน้ามาแล้วพี่ทอนด้วย
มีปิดป้อมนะได้นะ
เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อันติไว้อันติไว้อยู่ม่อน เชี่ยตายไหมเนี่ยมึง
โอ้
โอ้ god
ไม่นะไอตัวขี้โกง
ไม่ไหวว่ะเด็กๆออกเร็วเลย เดี๋ยวดึงเข้าป้อมเดี๋ยวดึงเข้าป้อม เรียบร้อย โรงเรียนจีน เองห้าวอ่ะ มันมีพี่บ้าสเนี่ยไปดูให้หน่อยได้ปะใครก็ได้สักคน
บัตอยู่ตรงบูบูตรงบู
เกี่ยวไหมโอ้ยมันมีแข่งนะเพื่อน
bye bye
สวยอยู่ ทำดีอยู่เพื่อน บ้าสอยู่ตรงบูใช่โอเคออกมาก่อน เข้ากลางอย่ามา ถ้าเราไม่โดนยีหน้าลำแตก เนี่ยไม่กล้าเปิดหน่อยเหรอจ๊ะ สวัสดีจ้า โอเค
มีป้อมนะ มันอยู่ล่างสามอะเดี๋ยวมันเดินมา
ค่อยๆโป๊กนะ
รับให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
โอเค
ดึงมาแล้ว กลางได้เนี่ย
ค่อยๆมีปิดป้อมใช่ไหม
มี
ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
ไม่ได้
บัตอยู่ทางขวาตรงบู
มาดูผมพี่ว่ามาดูผมเอ้ยไม่ได้ไม่ไกลเกินไกลเกิน ว่าจะเปิดพุ่มบูซะหน่อย เนี่ย
เนี่ยบัตร
ผมมาติดโดนหมดเลยข้างหลังอ่ะเดี๋ยวค้ำให้เดี๋ยวค้ำให้ ตาย
โอ้บัตบัตบัตมาบัตมา
กวนติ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 
ตอนนี้มายังเฮ้ยสามแล้วสามแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย
เหี้ย
โห
เอื้อ
yes เป็ด
เฮียโอ้
หมดหมดเลยหมดเลย
หืม บอย is king
แม่งได้หลายทีแตกเลย
เอ้ายีน่า
โดน Krixi ยกด้วยเมื่อกี้เซ็งจัด โดนเนเชอร์
โอ้โหแกไม่โดนว่ะน้อง ตายไปเนี่ย
อะไรซื้อใหม่ซื้อใหม่เดี๋ยวเปิดทองเลย
สวยเพื่อน
โดน Krixi ยกเมื่อกี้ มัดสับสับแตก
บาย is king อุ้ยกูไม่ฆ่าโอ้โหป้องกันแตกแน่เลยวะ
มีปิดป้อมนะ
โอเคทันนะทันนะ
แต่เดี๋ยวไปฮิวให้
เอาแข่งดีไหมวะเอาแข่งก่อนเลยไหม กันไหล
แข่งเหรอ
ล่างวะ
ก็ดีนะผมแต่ว่าออกไอ้นี่ก่อนดีกว่าพี่มันสตาร์บัฟนู
เฮ้ยทำล่างก่อนปะมา
เดี๋ยวผมตีเบียร์เอลขวาไป
ได้
เฮ้ยผมลอยตีกลางได้แป๊บนึง
เราให้ยามันทำล่างก่อนนะ
รอตีเอาคืนโอ้ซุปตัดเวฟ
เฮ้ย
โอ้มันไม่ดันด้วยกูอยากได้ล่างอีกเวฟอ่ะ
ทำไมพี่ เราต้องตีบูให้เพื่อนวะ ผมไม่ไปนะ เพิ่งรู้เนี่ยวันเดอร์แม่งวางโล่ใส่ปั๊มได้เรื่อยเลย
เฮ้ยโถมได้นะโถมไปนู่นได้นะ
ปุ๊บมันโผล่
ไปเคลียร์เดสดีกว่าไหม
แต่โถมไปเคลียร์เด็กป่ะ
ได้อยู่นะ
มาผมเดินเปิดให้แถวนี้
ผมว่าได้อยู่ถ้าได้พุ่มเลสอะคือได้
เซกะอือ
เดี๋ยวเข้าให้แล้วมีล้างมีล้างไม่ต้องกลัว
เบิร์ดแตกเลยเว้ย
อย่า
คิมไม่ได้เอาของได้กันด้วย
เดี๋ยวออกล็อกชิลชิ้นหนึ่งอะ ดีป่าวะล็อกชิลตอนนี้
มันไปไหนบนหมดวะเนี่ย
ดีอยู่
เว็บกลางเล่นได้น่ะ ไม่ได้
อันหนึ่งนะให้ซุปอ้อมหลัง
ไม่ได้
ไม่คีหมด
ทำเว็บข้างกันเรื่อยๆเลย ให้ปล่อยรอพี่ฮายาสปีดโหดกว่าเออ
เราสปีดโหดเราสปีดโหดกว่า บัสมันสู้ตัวสปีดไม่ได้ตัวทำเดสไม่ได้
โอ้ชิต
รอผมได้ดาบแดงแล้วแทงเจี้ยงเดียวอะ ผมทิ้งนิ้วกลางให้อยู่รอแตก หรือมีแล้ว
ไม่มีแต่
มีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผม สวย ทำอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ช็อตว่ะ
เฮ้ย
รอของเกิด
มันไปไหนกันหมดวะเหี้ย
เออมันยืนหลังป้อมหมดเลย
แม่งเดินมั่วทรงกันใช่ไหม เราเคลียร์กลาง
โอ
เอ้ย้มาสไลด์ยิงผม
ให้ติดใจได้เกิน
ผมต้องกลับบ้านนะเดี๋ยว regen ได้
เฮ้ยกวนติกวน
เอาไปเลย
เฮ้ยยีน่าหมดแล้วยีน่าหมดแล้วโอ้แต่ไม่ได้วะมีหน้าแม่งคำไว้
ติกวนติมา
พี่มีฮิวกี่วิ
มีฮิวแล้ว
สวย
มีฮิวมีฮิว
แล้วมันทำเว็บบนเลยแหละสวยละ
พี่ทอนมันจะสไลด์ยิงผมเลย
เฮ้ยไล่ยินนะไอ้ไล่ข้างแอลขวาหน่อยดิ
เพื่อนเรามาตีนะเว้ย
เฮ้ยไหวอยู่นะเนี่ยเล่นตรงนี้เล่นตรงผมนะ
ฮิวกูฮิวกูฮิว
เห็นมาเลย
ผมเสียอันติแล้วนะ เอามังกรเนี่ย
มีอันติอยู่กูมีอันติอยู่
คลองได้คลองได้
โอเค
ไม่มาของวางของกัน โอ้ยเปิดยากว่ะไม่มันผมหมดละได้
โผล่มาแล้วโผล่เยอะแล้วโผล่เยอะแล้วน่าจะมีพี่ทอนอยู่หลังบัว ผมเช็คให้
พอไม่ไหวนะเว้ย
ไม่มีคนไม่มีคนตีได้ป่ะเนี่ย
ได้แล้วน้อง
โอเค
แต่ให้เตะทิ้งกู
มันให้แบบว่ามีหน้าแบบยืนหน้าทอนตลอดเลย เฮ้ยอย่างนี้
ไม่อะไร
มาไว้อย่างนี้ไหวแล้วมาดูคนไหนได้ปะ
ผมไม่ได้ไปนะเว้ยผมเอา
ป้อมขวาหน้าเอาแม่ง
กูตีละเฮีย
เฮ้ย ให้ผมแทงนะดูหน่อย โอ้ย เกือบโดนเกือบตายแล้วทอน
มีปิดป้อมให้ถ้า
flicker แล้วนะ เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยไฮยาใครได้อยู่
เอ้ยข้างหลัง มามีอันติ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 
มาอยู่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 
ผมน่าจะออกต้องออกก่อน
มาอยู่แน่ๆนะโอ้โหไฮเตะลำเดี๋ยวจะ
ไฮเตะลำสวยอยู่แป๊บนึง เฮ้ยได้
บัตรไปไหนบัตรไปไหน โอ้ไม่ตาย
นิดนึง
ปุ๊บปลืด
ดึงมาดึงมาสวย ขึ้นได้ขึ้นได้
ไปลอล่าง่ายจบแล้ว
น่าจบแล้วนะ
จบจบ มีดป้อมมาไปไหน
ไม่มีเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
ทอนไม่มีฟิกนะเลย
เฮ้ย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  แทงป้อมไม่อยู่อะแทงป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่แทงป้อมไม่อยู่
บาดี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 
ทอนตายแล้วทอนตายแล้ว
เฮีย
อื้อ
วัดแรงเกิน
ไม่อะไรพี่มันได้ตัวเดียวตัวมันก็ได้หนึ่ง
กูตายแน่เลยวะ
ไม่มันฆ่าเพื่อนเรา
อ้าวตายวะ ได้จบเกมหน่อยน้อง
เพื่อนตีหน่อย
สวย ก็โอเคนะครับผมแรงกอเลียสก็ประมาณโอ้โห Krixi อันดับ 1ประเทศยอมแล้วอันนี้กูยอมจริง อันนี้กูยอมเลย <laughs> กูว่าแล้วมันแรงแปลกๆว่ะมันเพราะมันเป็นเม็ดส้มไงล่ะก็โอเคครับผมเจอกันนะคลิปนี้ก็ตึงประมาณนี้แหละก็ผมเล่นพลาดเยอะเลยเกมนี้ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย
เกี่ยวด้วยเหรอไม่ส้มแล้วแรง <laughs>
เดี๋ยว <laughs>